สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ ตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ วัดหลวงพ่อเงิน วันนี้จะพามาชมวัดหลวงพ่อเงินนะครับ
ขึ้นไปข้างบนไหม ไปขึ้นไปข้างบนไหม
เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการก่อนดีไหม ครับเมื่อตะกี้ก็เป็นส่วนของ รูปเหมือนท่านหลวงพ่อเงิน พุทธโชตินะครับ วัดบางคลาน นะครับ เบอร์มันอยู่ข้างในแล้วจะพูดแล้วก็เกรงใจผู้ที่มานมัสการนะครับ ก็เลย แค่ถ่ายรูปแล้วก็ออกมาข้างนอกพูดถึงนะครับผม ครับต่อไปเนี่ยเราจะไป ดูวัตถุบูชานะครับ ตรงด้านล่างกันนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ วัดบางคลาน ที่ตำบลโพทะเลที่ตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด 2019 นะครับ ก็อาจจะเป็นบรรยากาศอาจจะเงียบเหงานิดๆหน่อยๆนะครับ เมื่อตะกี้ว่าจะขึ้นไปดูวัตถุมงคลนะครับบังเอิญวันนี้วัตถุมงคลงดจำหน่ายชั่วคราว แล้วก็เลยพามาดูแม่ตะเคียนอันใหญ่ ต้นใหญ่นะครับ ต้นเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลย นะครับ ต้นตะเคียนต้นนี้ก็ ดูแล้วอายุคงจะหลายปีแล้วครับ
แม่ตะเกียง ขอเจ้าขาล่าหน่อยนะ มองไม่เห็นเลขเลย มองไม่เห็นเลขเห็นหวยเลย มองไม่เห็นเลขเลยอ่ะ
ดูต้นตะเคียนนะครับนี่
ไปกันเถอะไปซื้ออาหารปลา
ที่วัดบางคลานนะครับ
แข่งเล่นกับแม่นะคุณแม่
ตอนนี้คุณแม่กับคุณลูกจะไปปล่อยปลานะครับ
ปลามันรอกินอยู่นั่นน่ะ บล็อกคอน บล็อกคอน อยากกินหอมอยู่นะ
อาหารปลา
กินหอมด้วยอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นเขตอภัยทานนะครับ ของหลังวัดนะ
แม่ ซื้อตัวนี้มาใหม่แล้ว อยากซื้อตัวนี้มาใหม่ ไม่อยากซื้อตัวนี้มาใหม่
มา
โอ้
ตอนนี้เราจะไปข้างใน พิพิธภัณฑ์ข้างบนนะครับ นี่จะเป็นส่วนข้างบนพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็ บุก กราบนมัสการ ขอพรนะครับ <coughs>
ชาทูบเทียนไว้นะชา
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ขอจบด้วยครับ สวัสดีครับผม
ก็ให้มันน้ำ